It's a revolution, and we'll make it out alive. It's a revolution.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ คนที่เป็นชาวราศีเมถุนทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive Think Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูดวงความรักของเพื่อนๆชาวราศีมิถุนทุกคนนะคะ ประจำเดือน December ค่ะ ธันวาคม 2563 นะคะ 2020 ว่าความรักของพวกคุณจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ โดยในวันนี้นะคะเราจะแบ่งออกเป็น2 section ด้วยกันค่ะ ใน section แรกนะคะจะเป็นในส่วนของคนโสด และ section ที่ 2 จะเป็นในส่วนของคนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนทุกคนค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันนะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading ค่ะ ดังนั้นนะคะ อย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยการขอคำปรึกษาการโค้ชนะคะ หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วค่ะ เราไปเริ่มต้นกันที่คนโสดกันเลยนะคะ ว่าพลังงานของคนโสดจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ So let's get started ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนโสดนะคะ คนที่เป็นคนโสดชาวราศีเมถุนทุกคนค่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานความรักของคุณในเดือนธันวาคมจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ The first one ค่ะคือ The Devil นะคะ Nine of Coins นะคะ Wheel of Fortune Six of Wands นะคะ Judgment and the High Priestess ค่ะ ทั้งหมดตรงนี้นะคะทำให้คุณรู้เลยว่าคุณกำลังจะเผชิญหน้ากับคนที่โชคชะตาฟ้าลิขิตจัดสรรให้มาเจอกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบุญกรรมนำแต่งหรืออะไรก็ตามที่พามานะคะ คนคนนี้ค่ะเป็นคนที่มีโชคชะตากับคุณ และค่อนข้างมีแนวโน้มเป็นไปในทิศทางที่ว่าต้องเจออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ และคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคู่เวรคู่กรรมด้วยสำหรับบางคนนะคะ อาจจะไม่ใช่สำหรับทุกคนเนื่องจากมันเป็น general reading นะแต่ควีนบอกเลยว่าการที่คุณได้พบเจอกับคนคนนี้นะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าการเข้ามาของคนนี้เนี่ยจะเข้ามาเพื่อสอนให้คุณเติบโตขึ้นนะคะ เป็นอีกขั้นหนึ่งนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นคู่เวรคู่กรรม หรือว่าจะเป็นคนที่ชะตาฟ้าลิขิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรมาให้เจอเนี่ย ยังไงก็หนีไม่พ้นนะคะ ถ้าธันวาไม่ได้เจอปีหน้าฟ้าใหม่ก็ต้องได้เจอค่ะ เพราะเขามีส่วนสำคัญสำหรับการเติบโตทางจิตวิญญาณของคุณมากๆเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าบางคนในที่นี้ค่ะมีความสัมพันธ์ ในรูปแบบของ Friend with Benefit หรือมีความสัมพันธ์ในเชิงที่แบบว่า one night stand อะไรที่มันยังไม่ได้จริงๆจังๆ เพราะคุณเองอะค่ะก็ยังดูแบบห่วงความโสดอยู่นะคะ และแน่นอนค่ะ เมื่อคุณได้เจอกับคนคนนี้นะคะ คนคนนี้เนี่ยอาจจะเข้า category Friend with Benefit or one night stand ก็เป็นได้นะ แต่เอาเป็นว่า คุณและเขาจะมีความผูกพันกันมากๆนะคะ มากชนิดที่ว่าไม่สามารถตัดขาดกันได้ และ ยังไง และมันก็เหมือนกับว่า เขาเข้ามาเพื่อสอนคุณนั่นแหละ คุณจะกลายเป็นคนที่ ดีขึ้น แล้วก็มีการเติบโต มีการเรียนรู้ที่มากขึ้นกว่าที่เคยเป็นนะคะ เขาคือโชคชะตาที่จัดสรรมาให้คุณได้เจอค่ะ ควีนไม่รู้จะพูดอะไรเลย เพราะว่าพลังงานของคนโสดคะ สิ่งที่ควีนจับได้เด่นที่สุดคือเท่านี้เลยนะ แต่ถ้าคุณคาดหวังเรื่องของการเจอเนื้อคู่ คนนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในเนื้อคู่ของคุณ แต่อาจจะเป็นเนื้อคู่ในรูปแบบของ karmic karma คือเข้ามาเพื่อมาเป็นแบบ การเติบโตทางจิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางที่ดีที่สุดนะคะ ในเมื่อมันหนีไม่พ้นเนี่ย ก็จงเรียนรู้จากมัน รีบๆเรียนรู้นะคะ จะได้มีการเติบโตที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ คนโสดค่ะ คุณยังรู้สึกว่า คุณจะมีการก้าวข้ามผ่านบางอย่างที่เป็น toxic นะคะ เช่นนิสัยของคุณที่เคยเป็นในอดีต หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของ อะไรก็ตามอะค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานของคุณจากในอดีตที่เป็นพลังงาน toxic พลังงานที่ negative คุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านมันได้ มันเหมือนมีการเติบโต มันมีการเรียนรู้เกิดขึ้นนะคะ และมันจะเป็นการเตรียมพร้อมไปสู่การสัมผัสและการเจอกับคนที่ใช่ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณจริงๆค่ะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ใครที่ยังโสดนะคะ ลองเสี่ยงโชคสักหน่อยเนาะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้โชคนะคะ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ หรือถ้าใครเล่นหุ้นเนี่ยก็มีโอกาสที่ได้เงินเข้ามานะคะ คุณยังรู้สึกเหมือนกับว่าถ้าใครซื้อสลากออมสินเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะถูกเงินถูกหวยถูกสลากออมสินอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ในเดือนธันวาคมค่ะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ และนอกจากนี้นะคะ มันจะเป็นเดือนที่คุณจำเป็นจะต้องมีการเติบโตทางจิตวิญญาณแหละ มันจะมีการตระหนักรู้บางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ จงเรียนรู้มันนะคะ จดเอาไว้เป็นบทเรียนแล้ว เมื่อไรก็ตามที่คุณได้เจอกับคนที่ใช่ที่เป็นของคุณจริงๆค่ะ บทเรียนนี้จะสำคัญและล้ำค่าสำหรับชีวิตของคุณมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ ก่อนจากกันนะคะ เรามาดูไพ่โลกสวยของควีนนะคะ ว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกค่ะ ถ้าใครเช็คเรื่องส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ไหนดูซิว่าพลังงานความรักของชาวราศีเมถุนนะคะ คนโสดเป็นยังไงบ้างนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นเรื่อง toxic นะคะจำเป็นจะต้องเคลียร์มันให้จบภายในปีนี้เนาะในปีหน้าเนี่ยคุณจะได้เจอกับอะไรที่มันดีๆ ที่มันงดงามนะคะ ที่มันเหมาะสมกับคุณค่ะ บางคนนะคะใช้เลข 6886 อยู่ด้วยนะถ้ามีเลขนี้ควรเปลี่ยนนะ <laughs> นี่เอาจริงๆนะคะ โอเคอะ make the effort ค่ะ Great love is worth taking the step you are getting to take ค่ะ คุณรู้สึกว่านี่มันคือช่วงเวลาที่คุณจำเป็นจะต้องกลับมา เรียนรู้กับตัวเองนะคะ เพื่อเป็นคนที่ดีขึ้น เพื่อเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น แล้วก็ คุณรู้สึกว่า make the effort ตรงนี้คือการกลับมาพยายาม take care ดูแลตัวเองนะ มากกว่าที่จะไปทุ่มเทกับเรื่องของ relationship ค่ะ คุณจะได้เจอกับความรักนะคะ แน่นอนอยู่แล้วแหละ ไม่ว่าคนที่จะเข้ามาในธันวาคมเนี่ยจะเป็นคู่เวรคู่กรรมหรือจะเป็นใครก็ตาม แต่คุณจะได้เรียนรู้นะคะ จากมันและถ้าเขาเป็นคู่ของคุณจริง ๆ แบบไม่ใช่คู่เวรคู่กรรมนะคะ ก็จง <laughs> ดีใจนะคะ <laughs> โอเค trust ค่ะ this situation is calling for you to have faith นะคะ แล้วก็ heart to heart conversation นะคะ honestly discuss your feeling with each other นะคะ คือการเข้ามาของคนคนนี้นะคะ อาจจะทำให้คุณเปลี่ยนไปนะ ซึ่ง คุณจำเป็นจะต้องมีการเชื่อใจนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ บางคนในที่นี้สิ ไม่ใช่ก่อนหน้านี้ บางคนในที่นี้นะคะ ชาวราศีมิถุนมีปัญหาเรื่องของความเชื่อใจคนนะคะ ความเชื่อใจคนรัก เพราะว่าจะเคยเจอปัญหาไม่ค่อยดีในเรื่องของความรักมาก่อน เพราะว่าเราเคยแบบไว้ใจคนอื่นมากๆเลยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็ถูกหักหลังทีหลังก็เลยทำให้คุณนะคะสูญเสียความ trust ความเชื่อใจนะคะ แต่ในตอนนี้เนี่ยโปรดดึงสติแล้วก็กลับมาเชื่อใจตัวเอง เชื่อใจจักรวาลดูอีกครั้งนะคะ ว่าจักรวาลจะนำพาคนที่ใช่เข้ามาหาคุณนะจ๊ะ ถึงแม้ว่าในเดือนธันวาคมเนี่ยคนที่จะเข้ามาจะเป็นคนที่ใช่หรือไม่ใช่ก็ตาม แต่เขาคือหนึ่งใน process ที่จะทำให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ grow up มากยิ่งขึ้นและควีนเชื่อว่าคุณจะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองที่ผ่านบททดสอบจากจักรวาลตรงนี้ได้นะคะ และคนที่คุณกำลังจะได้เจอเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง different กับคุณนะคะมีความแตกต่างกัน ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือการมีบทสนทนานะคะ ที่เรียกว่า heart to heart conversation คือการเปิดอกคุยกันนะคะ แบบแฟร์ๆเลยนะคะ ไม่ได้มีการกักใดๆทั้งนั้นนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่คุณควรจะทำนะคะ ถือว่าในเดือนธันวาคมจะเป็นจุดเปลี่ยนในเรื่องของความรักนะคะ ใครโชคดีอาจจะได้เจอเนื้อคู่ ใครโชคร้ายหน่อย วิญญาณของเราเนี่ยจำเป็นจะต้องเรียนรู้จากสิ่งที่เรียกว่า karmic relationship ดังนั้นอย่าได้ give up อย่าได้ท้อใจแต่มองว่า มันคือ challenge ที่ you need to overcome this นะคะ คุณจำเป็นจะต้องก้าวข้ามผ่านมันให้ได้ และควีนเชื่อว่าคุณจะรักและภาคภูมิใจในตัวเองมากขึ้นนะ ใส่ใจตัวเองเยอะๆนะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในจักรวาล เชื่อมั่นในเซนส์ของตัวเองนะคะ แล้วคุณจะได้สัมผัสกับประสบการณ์รักที่ไม่เหมือนใครนะคะ แม้ว่าคนนั้นที่เข้ามาอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมก็ตามนะ แต่เป็นว่าคุณจะได้ค้นพบกับของขวัญบางอย่างในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ So ก่อนจากกันอย่างแท้จริงนะคะ เรามาดูไพ่อาหารที่คุณควรทานและงดทานในเดือนธันวาคมนะคะ The first one ค่ะคือ the burro นะคะ คือ burrito นะคะ งดทาน burrito ก่อนค่ะ เป็นอาหารไม่เสริมดวงนะคะ กินแล้วดวงไม่ค่อยดีค่ะ แต่สิ่งที่คุณควรทานในเดือนธันวาคมนะคะ ก็คือ this one นะคะ คือมันบดค่ะ มันบดกับไก่ทอดนะคะ บรรดาไก่ทอดต่างๆเนี่ยค่ะ ก็จะเสริมดวงของคุณให้เป๊ะปังดังเฟอร์ในช่วงนี้นะคะนะ เอาละค่ะทุกคน ถ้าใครเช็คเรื่องส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะหลังไมค์มาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนทุกคนนะคะ เพื่อนๆชาวราศีมิถุนค่ะ นี่คือความรักของคุณประจำเดือน December 2020 นะคะ อันนี้เริ่มต้นจากพลังงานของคุณก่อนที่จะไปพลังงานของเขานะคะ แล้วก็บทสรุปความรักอันแสนหวานชื่นของคุณและเขานะคะ ซึ่งควีนก็หวังว่ามันจะหวานชื่นจริงๆ อย่างที่ควีนพูดนะคะ The first one นะคะคือ Ace of Wands นะคะ Nine of Swords and Knight of Swords ค่ะ โอเคควีนต้องบอกว่าคุณและเขาเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของการ separation หรือมามาหายหายหรือว่าการไม่ได้พูดคุยกัน คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีบทสนทนาที่ได้คุยกันค่อนข้างบ่อย แล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ shut up หายไปเลย เหมือน shut down ตัวเองแล้วก็ disappear ไปจาก your life แล้วคุณก็ have no idea what happened คุณไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ จริงๆควีนรู้สึกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมาก คุณและเขาเนี่ยมีการส่งข้อความกันไปมานะคะ แล้วก็ มีการพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน แต่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยคนของคุณเงียบหายไปหรือว่า เขาดูเปลี่ยนไปนะคะ คุณรู้สึกได้ว่าเขาเปลี่ยนไปแล้ว คุณไม่รู้ว่าwhat's going on in this relationship แล้วมันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างเครียดในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ เพราะคุณไม่รู้ว่าคุณจะไปในทิศทางไหน เนื่องจากความไม่ชัดเจนของอีกฝ่ายนะ ทีนี้เนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณนะชอบเขามากๆเลยรู้สึกว่าเขาคือพรหมลิขิตของคุณ และคุณอยากที่จะ พุ่งเข้าหาเขาอยากที่จะ get to know him more อยากที่จะได้รับ text จากเขาอยากที่จะส่งข้อความหาเขาตลอดเวลา บางคนในที่นี้ค่ะเจอกันผ่าน dating app และ never met each other before ไม่เคยเจอกันเลยมาก่อนนะคะ พอไม่เคยเจอกันเลยมาก่อนเนี่ยมันก็เลยอาจจะทำให้คุณเนี่ยมีความฟุ้งซ่านแล้วก็ความคิดมาก แล้วก็มีความหวังว่าอยากจะได้เจอกันตัวเป็นๆนะคะ บางคนเนี่ยกำลังเดทอยู่กับชาวต่างชาติคนทางไกลด้วยนะคะหรือบางคนเนี่ยไม่ได้เป็นชาวต่างชาติหรอก แต่ก็เป็นคนที่อยู่ไกลๆแบบ never met each other คือยังไม่เคยเจอกันนั่นแหละ actually แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเหมือนคุณมีความเครียดบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ อันเนื่องมาจากว่าตัวเขาไม่ชัดเจนหรือเขาเงียบหายไปหรือว่ายังไม่เคยเจอกัน คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามเนี่ยมันมีภาพความทรงจำบางอย่าง หรือความคิดบางอย่างที่กำลังหลอกหลอนคุณนะคะ ซึ่งทำให้คุณเครียดมากๆ แทบจะ insomnia แปลว่านอนไม่หลับนะคะ อาจจะนอนไม่หลับเลยหรือว่า บางทีร้องไห้จนหลับไป หรือเป็นแนวแบบเป็นฝันร้ายเป็น nightmare ของคุณนะคะ มันมีเรื่องราวประมาณนี้เกิดขึ้นคือควีนก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้คุณไปเจออะไรมา บางคนเนี่ยเป็นคนที่มีปมปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ แล้วพอเจอเรื่องนี้กระทบเข้านิดนึงเนี่ยคุณรู้สึกเปราะบางอย่างทันทีนะคะ และความต้องการคุณก็คือให้มันไปเร็วกว่านี้ คุณอยากจะมี relationship ที่มันชัดเจน ที่มันแบบใช่คนนี้แหละ ตกลงแล้วว่าฉันเป็นแฟนอะไรเงี้ยคือคุณต้องการอะไรที่มัน solid ที่มันแบบจับต้องได้ แต่เหมือนกับคนของคุณเนี่ยยังไม่สามารถให้คุณได้นะ ตอนเนี้ยคุณก็เลยมีความแบบเครียดแล้วก็คิดมากด้วยนะคะ หรือบางคนในที่นี้เนี่ย มีโรคไมเกรนด้วยนะ อาจจะแบบเครียดเป็นคนเครียดง่ายมาก เครียดแบบเครียดจริงๆ บางคนจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยแบบเครียดมาก เป็นคนที่แบบคิดเยอะคิดมากคิดอยู่ในหัว บางทีแบบไม่ได้อยากจะคิดแต่ก็คิดนะ มันอดคิดไม่ได้ เพราะว่าด้วยนิสัยเนี่ยที่เป็นคนคิดเยอะ คิดเยอะจริงๆ <laughs> คิดเยอะมาก บางคนในที่นี้นะคะ มีเลข 7997 อยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะคะ ซึ่งถ้าหากคุณมีเลขประมาณนี้อยู่แล้ว แล้วก็นะ ควีน suggest ให้คุณเปลี่ยนมันนะคะ เพราะว่าเลข 7997 เนี่ยอาจจะไม่ใช่เลขที่ดีสำหรับคุณเท่าไหร่นักนะคะ หรือบางคนเนี่ยมีเลขตระกูล 77 อยู่ในเบอร์ ถ้ามีเลขประมาณนี้อยู่นะควีนแนะนำให้เปลี่ยนนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะส่งผลต่อชีวิตรักของคุณ แล้วก็ชีวิตที่มีความสุขของคุณนะ คุณจะเป็นคนที่คิดมากคิดวนๆ แล้วก็จำพวกเลขประมาณนี้มันเป็นเลขที่เป็นเลขอุปสรรคนะคะ กว่าจะได้อะไรเนี่ยมันก็ลำบาก แล้วก็จะคิดแบบคิดเยอะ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 วนๆอยู่ในหัว ซึ่งไม่ควรจะใช้นะคะ อยากรู้ว่าควรเปลี่ยนเป็นเลขอะไรก็ลองมาพูดคุยกับควีนได้นะคะ เป็นการส่วนตัว ทีนี้นะคะเรามาดูพลังงานของผู้ชายของคุณดีกว่าว่าคนของคุณเนี่ยรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ This one is Two of Coins นะคะ The Magician แล้วก็ Nine of Wands ค่ะ เอ้ยไม่ใช่ Nine of Wands Nine of Chalices นะคะ บางคนในที่นี้เจอกันผ่าน dating app จริงๆนะคะ Tinder หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย แต่ บอกเลยว่าคนนี้แม่งเป็นคนเจ้าชู้นะ เจ้าชู้กรุบกริบปากหวานด้วยนะคะ เป็นคนที่ มีแบบคำพูดที่ทำให้คุณเนี่ยใจอ่อนใจระทวยหวั่นไหวได้แน่นอนนะคะ และถึงแม้ว่าคุณจะไม่เชื่อในคำพูดของเขา แต่มันมีวิธีการพูดที่ทำให้คุณเนี่ยเชื่อในเขานะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่น่าเชื่อถือก็ตามนะคะ คุณรู้สึกว่าคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่เนี่ยน่าจะเป็นคนที่ popular ในหมู่ของคนนะคะ <laughs> ในหมู่ของคนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยคือหมายถึงเขาอาจจะ มี feel แบบว่าคุยหลายคนด้วยอะไรเงี้ยหรือมีท่าทีค่อนข้างเจ้าชู้นะคะ ที่แบบคาดเดายากอาจจะมีอารมณ์ประมาณนี้อยู่ เหมือนกับว่าวินาทีนึงเนี่ยเขาทำให้คุณรู้สึกดีมากๆ แต่ว่าอีกวินาทีนึงเนี่ยเขาก็ทำให้คุณรู้สึกแบบงงๆว่าเฮ้ยตกลงแล้วเนี่ยรู้สึกไงกับฉันกันแน่นะคะ ทีนี้จะถ้าดูจาก3ใบตรงนี้นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ใช่คนที่ให้ใจใครไปง่ายๆนะคะ แต่พอมาเจอคุณเนี่ยเหมือนกับว่าคุณทำให้เขารู้สึกหวั่นไหว รู้สึกเหมือนโลกมันเปลี่ยนไปนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกมีความสุขเวลาอยู่กับคุณนะคะ ซึ่งถ้าถามว่าเขามีความชอบในตัวคุณไหมก็ต้องบอกว่าเขาชอบคุณและเขาเองก็มีความหวั่นไหวเกี่ยวกับคุณด้วยนะคะ ในทุกๆครั้งที่ได้คุยกันเนี่ย คุณเป็นพลังงานบวกให้กับเขาและเขาก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะมาถึงจุดนี้นะ จุดที่เขาจะรู้สึกดีกับคุณนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่าพลังงานที่เขามีต่อคุณนะตอนนี้คืออะไรก็ต้องบอกเลยว่าเขารู้สึกมีความสุขนะคะ เมื่อได้อยู่ใกล้ชิดกับคุณแม้ว่าเราสองคนจะยังไม่ได้มีสถานะที่ชัดเจนก็ตาม แต่การที่เขามีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ มันก็เหมือนทำให้โลกของเขาสดใส จากที่เคยอึดอัดเคยลำบากใจมาก่อนเนี่ย พอมาเจอคุณเนี่ยก็เลยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกแฮปปี้นะคะ แล้วในวันที่เขาไม่ได้เจอคุณเนี่ย ควีนบอกเลยว่า เขารู้สึกอึดอัดแล้วก็รู้สึกเซ็งๆที่ไม่ได้เจอคุณแล้วก็ไม่ได้คุยกับคุณเนาะแต่บางทีที่แบบเขาเงียบๆหายไปก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีบางอย่างที่จะต้องรับผิดชอบเขามีงานที่ต้องทำก็เลยทำให้เราสองคนเนี่ยไม่ได้คุยกันบ่อยหรือว่ามามาหายๆอารมณ์ประมาณนี้นะคะนะทีนี้เนี่ยเรายังมีพลังงานเพิ่มเติมอีกนะคะก็คือณตอนนี้นะคะเหมือนกับว่าด้วยการที่เขาอะค่ะเป็นคนที่เจ้าชู้หรือเป็นคนที่ คุยหลายคนหรืออะไรก็ตามเนี่ยหรือด้วย nature ของเขาเป็นคนที่ยังรักสนุกอยู่นะ Five of Wands นะคะ The Justice แล้วก็ Ace of Swords นะคะ คือคุณน่ะดีกับเขามากเลย ดีจนดีมากจนบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าดีเกินไปสำหรับเขาด้วยนะคะ และบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้ deserve คุณเลย เพราะว่าเขา treat คุณ sometimes like a rude one อะไรเงี้ย บางทีก็ไม่ค่อย treat คุณดีสักเท่าไหร่ แต่มันเหมือนกับว่ายิ่งคุยกับคุณ ยิ่งได้รู้จักคุณเนี่ย มันมีการเสพติด มันมีการที่แบบว่า เออ มันดีนะ มันดี มันทำให้วันของเขาจากแย่ๆ คือมันกลายเป็นดีได้ แต่เนื่องจากว่าตัวเขาอาจจะคุยหลายคน หรือว่าตัวเขาเป็นคนเจ้าชู้โดย nature อะค่ะ สิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยทำให้เขารู้สึกสับสน แล้วก็งงงวยไปหมด ทะเลาะกับตัวเองค่ะ ว่าฉันจะเอายังไงต่อไปในความสัมพันธ์นะคะ เขากำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจอยู่ จึงเป็นเหตุให้ว่าเขามามาหายหาย เพราะว่าเขาพยายามที่จะเคลียร์ energy ที่มัน confused ที่มันสับสนของเขาออกไปค่ะ เขาจำเป็นจะต้องรู้ว่า what he wants เขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์ และเขาจะยังไงต่อไปในความสัมพันธ์ดี เหมือนเขาจำเป็นจะต้องรู้แบบ exactly และเขาจะรู้แน่นอนค่ะว่าตัวเขาต้องการอะไรควีนเชื่ออย่างนั้นนะคะนะ คือกำลังจะบอกว่า ตัวเขาอะค่ะ จะมีการตระหนักรู้มากยิ่งขึ้นว่าจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพียงแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเหมือนเขากำลังสับสนงงงวย ให้โอกาสเขาให้เวลาเขา ไม่ต้องไปตามจีบเขาไม่ต้องมานั่งนอยกับตัวเอง ให้เขาไปตกตะกอนกับตัวเองค่ะเพราะในที่สุดแล้วเขาจะรู้ว่าเขาต้องการอะไร และควีนเชื่อว่า communication มันจะมาในเดือนธันวาคม เพราะควีนเห็นว่าบางคนในที่นี้เนี่ยจะมีการพูดคุยกันนะคะ มีการสื่อสารกันค่ะ หรือบางคนนะคะในเดือนธันวาคมนี้อาจจะมีการพูดคุยในแง่ลักษณะของ what are we conversation คือเราสองคนจะเป็นอะไรกันต่อไปในความสัมพันธ์ บางคนอาจจะมีการพูดคุยลักษณะนี้ปรากฏอยู่นะคะ และถ้ามีการพูดคุยในลักษณะนี้ปรากฏขึ้นจริงๆค่ะ Five of Chalices นะคะ แล้วก็ Page of Swords แล้วก็ Ten of Coins ค่ะ คือบทสรุปในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามแต่ เจ๊มองว่า มันจะมีความเสียใจเกิดขึ้นก่อน เช่น ความเข้าใจผิดกัน หรือว่าคำตอบที่อาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจ และใช่ว่าคุณกับเขาพูดคุยกันว่าเราเป็นอะไรกัน คุณคาดหวังว่าเขาจะตอบว่าเป็นแฟนกัน แต่คำตอบเขามันดันไม่ใช่ หรือว่ามันดันแบบไม่รู้เหมือนกัน หรือขอดูไปก่อน มันอาจจะเป็นคำตอบที่ยังไม่น่าอภิรมย์มากเท่าไหร่นัก แต่ มันจะมีการ get to know each other มากยิ่งขึ้นนะคะ มีการรู้จักกันมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ในรูปแบบของ committed relationship in the future ค่ะ หรือไม่ก็บางคนในที่นี้สำหรับบางคนนะคะ กำลังเดทอยู่กับคนที่ผ่านการแต่งงานมาก่อนหรือว่าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะและมันเป็นสิ่งที่เขาต้องเลือกนะคะหรือเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วเขาต้องเลือกว่าเขาจะเลือกใครและในที่สุดแล้วเขาจะตัดสินใจเลือกได้ว่าเขาจะเลือกใครนะคะเขาจะรู้ว่าเขาจะเลือกใครในที่สุด finally แล้วนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลานะคะไม่ช้าก็เร็วแต่คุณและเขาเนี่ยจะมีการ get to know each other more มากยิ่งขึ้นนะคะ และในเดือนนี้ค่ะบทสรุปของความสัมพันธ์นะคะระมัดระวังเรื่องของการพูดถึง บทสนทนา what are we conversation นะคะบทสนทนาว่าเราเป็นอะไรกันระมัดระวังเรื่องของการใช้คำพูดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะอาจจะมีเกณฑ์การทะเลาะกันการมีปากเสียงกันและกันการเงียบหายไปจากกันนะคะหรือบางคนไม่ได้มีการทะเลาะไม่ได้มีอะไรแต่ผู้ชายเงียบหายไปเลยแล้วมันก็ทิ้งความงงงวยให้กับคุณให้คุณแบบนั่งงงว่าตกลงแล้วมันต้องการอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแบบมันจะงงไปหมดอะแล้วสุดท้ายเนี่ยคุณจะเห็นเขามาส่องโซเชียลมีเดียของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็น IG Story นะคะ Facebook Story หรือมากดไลค์คุณหรือว่าไม่ได้กดไลค์แต่ฉันเข้ามาส่องด้วยแอคกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเข้ามา ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะและสุดท้ายในปลายทางอะ สักช่วงประมาณปลายเดือนเนี่ยหรืออาจจะเป็นกลางเดือนถึงปลายเดือนเป็นต้นไปเนี่ยอาจจะมี การพูดคุยกันนะคะบทสนทนา ที่จริงจังกันมากยิ่งขึ้นที่นำไปสู่การสานสัมพันธ์เป็น committed relationship settle down in the future ได้นะคะ อารมณ์ประมาณนี้นะก็จะมีการแบบได้พบเจอได้คุยกันอยู่นะคะ ควีนมองว่ามันจะมีความเสียใจเกิดขึ้นก่อนแต่สุดท้ายแล้วทุกๆความเสียใจอะค่ะเหมือนกับในนิยายเนาะมันจะมีจุดพีคจุดที่บีบหัวใจนักอ่านแต่ในที่สุดแล้วมันจะลงเอยด้วย happy ending ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สำหรับทุกๆนิยายก็ตามแต่ในเรื่องราวของคุณบทนิยายของคุณเนี่ยมันจะจบลงด้วย happy ending ที่ควีนจะรู้สึกว่าในปีหน้าฟ้าใหม่เนี่ยมันจะเป็นการเริ่มต้นที่มันจะ settle down มากยิ่งขึ้นที่มันจะ committed มากยิ่งขึ้น in this relationship นะคะณตราบใดที่คุณและเขายังคุยกันอยู่และควีนมองว่าถ้าเขาเงียบหายไปค่ะเขาอาจจะทิ้งให้คุณงงงวยสักพักหนึ่งแต่เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาหรืออาจจะส่องให้คุณรู้ว่าเขายังอยู่ในชีวิตของคุณและในที่สุดแล้วปลายทางมันคือความสัมพันธ์ที่มันจริงจังที่เขาจะไปตระหนักรู้แล้วว่าคุณนี่แหละคือคนที่เขาอยากจะไปด้วยในอนาคตนะคะอยากที่จะหยุดที่คุณไม่ได้อยากที่จะหยุดที่ใครค่ะเอาละค่ะก่อนจากกันอย่างแท้จริงนะคะเรามาดูไพ่โลกสวยของควีนค่ะว่าไพ่โลกสวยของควีนมีอะไรอยากจะบอกนะคะถ้าใครเช็คเรื่องส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะหลังไมค์หาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ไหนดูซิว่า มันอะไรยังไง ไหนดูซิมันอะไรยังไงความรักนะคะ โอเค retreat ค่ะ It's time to disconnect from the world นะคะ คือจากไพ่คือ suggest ว่าไม่ต้องไปวิ่งตามเขา ถ้าเขาเงียบหายไปกลับมาอยู่เฉยๆโฟกัสกับตัวเองก่อนนะคะ เพราะอะไร เพราะว่ายิ่งคุณวิ่งตามเขาคุณจะรู้สึกเหนื่อย แล้วพอคุณรู้สึกเหนื่อย คุณจะไม่อยากทำอะไรเลยนะคะ แล้วพอคุณไม่อยากทำอะไรเลยเนี่ย คุณต้องบอกเลยว่าคุณอาจจะ give up in this relationship ก็ได้เนาะ give up on this relationship แต่ในท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ ภายใต้ความเงียบระหว่างคุณและเขา เมื่อคุณ retreat ตัวเอง เมื่อคุณเยียวยาตัวเองเนี่ย เมื่อเขาไปจัดการทางเลือกของเขา คุณและเขาจะค้นพบกับสิ่งที่เรียกว่า true love นะคะ This is the romance of a lifetime ค่ะ คือคุณและเขาต่างเป็นรักแท้ของกันและกันค่ะ และแน่นอนว่ารักแท้ไม่ได้มาแบบง่ายๆนะคะ ไม่เหมือนกับในดิสนีย์นะที่มันจะแบบอธิษฐานกับ shooting star แล้วแบบ true love coming to you คือแบบนี้มันก็ไม่ใช่เนาะ แบบว่า ขนาดแบบทีนี้ออโรราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าหญิง Beauty Sleep อะ <laughs> Sleeping Beauty อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังมีอุปสรรคเลยกว่าได้เจอรักแท้นะคะ มันไม่ง่าย มันไม่ราบรื่นแน่นอน แต่ทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะหล่อหลอมคุณให้คุณได้เรียนรู้จากมัน แล้วก็ใช้ประโยชน์จากมัน และมันจะคือของขวัญล้ำค่าของคุณเพื่อให้คุณเนี่ยได้เห็นคุณค่าของรักแท้ที่คุณได้สัมผัสกับเขานะคะ และควีนมองว่าในเดือนธันวาคมค่ะ คุณและเขาเนี่ยจะได้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น อาจจะเป็นสักช่วงปลายเดือนนะคะ และมันจะมีโอกาสที่จะได้แบบ flirt ได้อ่อยได้จีบกันนะคะ extend your light-hearted energy to others นะคะ จะมีโอกาสสร้างความสัมพันธ์ให้มันสดใสฉายไบ like a diamond นะคะทำให้มันเฉิดฉายทำให้มันกลับมา fresh เหมือนเดิมค่ะ และบอกให้รู้เลยว่าเขารู้สึกว่าคุณคือรักแท้ของเขาแม้ว่าณตอนนี้เขาจะยังสับสนก็ตาม แต่ใน finally แล้วเนี่ยเขาจะตระหนักรู้มากยิ่งขึ้น และเขาจะกล้าเข้าหาคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ สมมติว่าเต็ม10เนี่ยอาจจะเข้ามาหาคุณสักแบบ 3% 4% อะไรเงี้ย แต่มันก็ดีกว่าแบบไม่ทำอะไรเลยเนาะ เอาเป็นว่าค่อยเป็นค่อยไปค่ะ เส้นทางหนทางสู่ความสัมพันธ์ที่จริงจัง เป็นแฟนกันแต่งงานกันในอนาคตเนี่ยอยู่ใกล้แค่เอื้อมนะคะ ขอให้คุณเนี่ยทำใจสบายๆนะคะ และสุดท้ายนะคะ ก่อนจากกันอย่างแท้จริงเรามาดูอาหารที่คุณควรทานและงดทานในเดือนธันวาคมนะคะ อาหารที่คุณควรงดทานคือ The Burrito นะคะ อาหารนี้งดทานก่อน แต่สิ่งที่คุณควรทานคือมันบดกับไก่ทอดนะคะ French fry นะคะ ไก่ทอดต่างๆเนี่ยคือสามารถกินได้จะช่วยเสริมดวงของคุณให้เป๊ะปังดังเวอร์ในเดือน December นี้ค่ะ และถ้าใครเช็คเรื่องส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะหลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ เราเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye.